สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 4 ล้อกลางเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก 4 ล้อยี่ห้อ Toyota รุ่น DYNA BU61 90 แรงม้า รถห้างแท้จดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว 3 เมตร มีข้างเสริมช่วงล่างใหญ่แหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ เครื่องเป็นเครื่อง 11B เครื่องไดเรก90 แรงม้าครับ ช่วงล่างใหญ่แหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ รถเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมภาษีเต็ม สามารถโอนย้ายได้ทุกจังหวัดครับสำหรับคันนี้หากเพื่อนๆกำลังมองหารถ4ล้อกลางไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคา 115,000 บาท 115,000 บาท หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 084-821-1158 084-821-1158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ